เพื่อนๆเคยงงกันไหมครับ ว่าเราต้องคืนพวงมาลัยเท่าไหร่ เราต้องหมุนกลับคืนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการคืนพวงมาลัยนะครับมีเพื่อนๆนะครับถามหลังไมค์เข้ามาว่าพี่ตั้มคะเวลาเราคืนพวงมาลัยเราคืนกี่รอบดี เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราคืนล้อตรง เวลาเราถอยหลังเนี่ยบางทีหมุนไปหมุนมางงค่ะแล้วทีนี้เวลาคืนพวงมาลัยเราจะคืนกี่รอบหมุนกี่รอบดีคะนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการคืนพวงมาลัยนะครับเราจะมีวิธีการนับยังไงนะครับเพื่อนๆอยากดูแล้วใช่ไหมครับนะครับถ้าอยากดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดปุ่ม Subscribe นะครับนะครับถ้ากดแล้ว ไปดูกันเลยครับ มีเพื่อนๆนะครับถามเข้ามานะครับทางหลังไมค์ว่าพี่ตั้มคะหนูหมุนพวงมาลัยเวลายูเทิร์นหนูงงค่ะเวลาเลี้ยวหนูไม่รู้ว่าหนูคืนแล้วมันล้อตรงไหมหนูไม่รู้ว่าหนูหมุนต้องหมุนเท่าไหร่ถึงจะ ล้อจะตัวตรงนะคะพี่ตั้มช่วยบอกวิธีหน่อยได้ไหมคะว่าต้องหมุนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าเราจะมีวิธีการนับรอบยังไงในการหมุนพวงมาลัยในการคืนพวงมาลัยนะครับมีเพื่อนๆนะครับ หลังไมค์บอกว่างงเวลาถอยหลังเข้าซอง เวลาเลี้ยวรถช้าๆขับรถช้าๆแล้วเวลาเลี้ยวหมุนไปหมุนมาปุ๊บงงทีนี้ ไม่คิดไม่รู้ว่า พวงมาลัยเราตั้งตรงหรือยังพี่ตั้มมีวิธีลัดไหมที่จะเช็คว่าเราจะคืนพวงมาลัยตรงนะอย่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดว่าหมุนพวงมาลัยแล้วงงนะนะครับการหมุนพวงมาลัยงงนะครับ ให้อย่างนี้ครับก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะงงพวงมาลัยนะครับให้เรา ต้องรู้ก่อนว่าพวงมาลัยเราหมุนซ้ายสุด หมุนไปเท่าไหร่ หมุนขวาสุดหมุนได้กี่รอบเดี๋ยวเรามาเช็คกันครับ โดยมาตรฐานเฉลี่ยนะครับรถยนต์ณปัจจุบันนะ ส่วนใหญ่นะครับ เวลาหมุนซ้ายสุดจากล้อตรงหรือหมุนไปขวาสุดจากล้อตรงมันจะได้ประมาณรอบครึ่ง โดยส่วนใหญ่นะครับผมย้ำนะโดยส่วนใหญ่นะครับทีนี้นะครับเรามาเช็คกันครับว่า เป็นอย่างนั้นจริงๆไหมนะครับ <coughs> นะครับ อันนี้คือล้อตรงนี่คือล้อตรงนะครับเราหมุนซ้ายสุดนะครับมันจะได้ประมาณรอบครึ่งพี่ตั้มครับหนึ่งรอบเรานับยังไงครับ หนึ่งรอบนะครับนี่คือ วงกลมอยู่ด้านบนนะครับช่องว่างใหญ่ๆเลยที่โลโก้เราชี้ขึ้นเนี่ยนะครับ เราหมุนนะครับหมุนมาปุ๊บนะครับเอาวงกลมเนี่ยหมุนวนขึ้นมาปุ๊บพอกลับมาที่เดิม คือหนึ่งรอบ นะครับ เดี๋ยวเรามานับดูครับ อันนี้คือเริ่มนะครับ หมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายไปปุ๊บนะครับ ลงมาข้างล่างแล้วนะครับ นี่คือครึ่งรอบนะครับ นี่คือครึ่งรอบนะ เนี่ย ด้านใหญ่ๆอยู่ด้านล่างนะครับ ครึ่งรอบปุ๊บนะครับ พอหมุนอีกทีปุ๊บนะครับ กลับมาที่เดิม ช่องว่างกลับมาที่เดิมนะครับ ช่องว่างใหญ่ๆเนี่ยกลับมาที่เดิมนะครับ นี่คือ1รอบนะครับนะครับ แล้วเราจะหมุนไปจนสุดนะครับ พอเราหมุนไปสุดปุ๊บนะครับ นี่คือสุดแล้วนะ นี่ครับ นี่คือสุดแล้วนะครับ มันลงมาได้ประมาณนี้นะครับเนี่ยนี่ครับ ประมาณนี้คือประมาณรอบครึ่งนะ นะครับ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าตอนนี้รถเรานะครับ จากล้อตรง หมุนไปซ้ายสุด1รอบครึ่ง จากล้อตรงหมุนไปขวาสุดคือ1รอบครึ่งนะครับ นี่คือเวลาเราหมุนกลับปุ๊บนะครับ อันนี้ล้อตรงนะครับ เราจะหมุนไปทางขวานะครับ นี่คือเราเริ่มนะครับปุ๊บปุ๊บขึ้นมาปุ๊บ อันนี้คือครึ่งรอบนะครับ อยู่ด้านล่างครึ่งรอบ กลับขึ้นไปที่เดิมคือ1รอบครบวงแล้ว นี่คือ1รอบนะครับ เดี๋ยวไปสุดปุ๊บ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณเกือบครึ่งหนึ่งนะประมาณนี้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ พอเราหมุนกลับปุ๊บนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเพื่อนๆเนี่ยหมุนพวงมาลัยไปปุ๊บ หมุนไปสุดแล้ว แล้วงงว่าเราจะหมุนกลับคืนกี่รอบดี วิธีนับเป็นอย่างนี้นะครับ สมมติว่าผมหมุนไปทางฝั่งซ้ายนะครับ หมุนไปสุดเลยนะปุ๊บนะครับ ปุ๊บนะครับ เราจะนับนะครับ ช่องว่างนะครับ ช่องว่างตรงส่วนนี้นะครับ ให้มาอยู่ด้านบนปุ๊บเรานับ1นะ ดังนั้นนั่นหมายความว่าเวลาเราคืนล้อตรง ช่องว่างชิ้นใหญ่ๆเนี่ยตรงส่วนนี้ที่จะกลับขึ้นมาด้านบน มันจะมีประมาณ2ครั้ง จำไว้นะครับเลข2นะ2ครั้งเพื่อนจำไว้นะครับนะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมหมุนซ้ายสุดนะครับ ผมหมุนกลับขึ้นมาปุ๊บ นี่คือ1นะครับ ด้านบนด้านว่าง ช่องว่างอยู่ด้านบน นี่คือ1นะ พอหมุนมาอีกทีนึงครับ กลับคืนมาปุ๊บ นี่คือ2ช่องว่างด้านใหญ่กลับมาอยู่ด้านบนครั้งที่2เรานับ2นี่คือล้อตรงแล้วนะ ทีนี้นะครับเราจะหมุนไปขวาสุดนะครับ เราก็จะได้ประมาณรอบครึ่งนะครับปุ๊บนะครับ ลงมา ครึ่งรอบ1รอบ นี่คือรอบครึ่งนะครับพอเราจะคืนล้อตรงเราใช้หลักสูตรนะครับ2นะครับนะครับ ช่องใหญ่ๆตรงนี้จะกลับมาอยู่ด้านบน2ครั้งนะครับ นี่คือปุ๊บ นี่คือ1นะครับหมุนกลับขึ้นมาอีกที นี่คือ2นี่คือล้อตรงแล้ว นะครับก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ เวลาที่เพื่อนๆนะครับ งงเวลาถอยหลังเวลาเลี้ยวเวลายูเทิร์นเวลาหักเลี้ยวต่างๆนะครับถอยเข้าซองแล้วพอรถหยุดตึ๊บอ้าวสรุปแล้วล้อเราตรงหรือไม่ตรงเอาอะไรยังไงกันแน่นะครับมีวิธีนี้ครับนั่นก็คือว่าถ้าสมมติว่านะครับ เราหมุนมาทางซ้ายใช่ไหมนะครับเราหมุนมาทางซ้ายปุ๊บนะครับแล้วเราหมุนมาทางซ้ายเราหมุนมาทางซ้ายเนี่ยแล้วมันไปต่อไม่ได้ อะ จำได้ว่าถ้ามันหมุนไปต่อไม่ได้ เคยจำได้ว่าพี่ตั้มเคยสอนไว้ว่าหมุนคืน2ครั้งนะครับให้ตรงไอ้ ที่ใหญ่ๆช่องว่างใหญ่ๆเนี่ย ไปอยู่ด้านบน2ครั้ง นะครับลองดูครับนะครับนี่คือหมุนขวาไปไม่ได้แล้วนะ นี่ครับ หมุนปุ๊บ นับ1นะครับหมุนกลับขึ้นมานะครับ ปุ๊บนะครับกลับมาอยู่ด้านบนนับ2นับ2นะครับนี่คือครั้งที่2นั่นหมายความว่าเราล้อตรงแล้ว ถ้าเกิดเราหมุนขวาล่ะครับหมุนขวานะครับหมุนขวานี่คือสุดแล้วนะครับสุดแล้วนะ สุดแล้วนะครับเราจะคืนล้อนะครับใช้หลักการ2นะครับ ช่องว่างใหญ่ๆด้านบน ช่องว่างใหญ่ๆตรงนี้นะตรงด้านบนพวงมาลัยเนี่ย ให้มาอยู่ด้านบน2ครั้งนะครับดูนะครับนี่นะครับหมุนขวาสุดแล้วนะไปไม่ได้แล้วนะหมุนขวาสุดปุ๊บกลับขึ้นมาปุ๊บนี่คือ1นะครับหมุนกลับมาอีกทีนึงครับ นี่คือ2นี่คือล้อตรงครับ นะครับจะไปฝั่งซ้ายจะไปฝั่งขวานะครับ ถ้าเราไปสุดทางปุ๊บหมุนไปสุดแล้วนะครับเราจะคืนกี่รอบนะครับเพื่อนๆงงใช่ไหม2ครับ พี่ตั้ม2รอบเหรอเปล่าครับช่องว่างใหญ่ๆเนี่ยครับวิ่งกลับมาด้านบน2ครั้งนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับถ้าหมุนไปสุดแล้วนะครับหมุนซ้ายไปสุดแล้วนะครับ จะคืนล้อกี่รอบดีนะครับจะคืนหมุนเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ วงกลมช่องว่างของวงกลมนะครับ กลับขึ้นมาขั้นด้านบนนะนี่นับ1นะครับ หมุนกลับมาอีกทีนะครับปึ๊บนะครับกลับขึ้นมาตอนนี้อยู่ด้านล่างนะครับกลับขึ้นมาด้านบนอีกทีนับ2นะครับครั้งที่2นี่คือล้อตรงแล้วนะครับ นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับเดี๋ยวผมทวนให้เพื่อนๆเข้าใจอีกรอบหนึ่งนะวิธีการเช็คพวงมาลัยนะครับว่ารถเรา ต้องหมุนกี่รอบต้องคืนกี่รอบนะครับอันดับแรกนะครับเราต้องเช็คก่อนว่าพวงมาลัยของเรานะครับจากล้อตรง หมุนไปทางซ้ายสุด กี่รอบ จากล้อตรงหมุนไปทางขวาสุดกี่รอบนะครับซึ่งรอบถ้าฝั่งซ้ายเท่านี้ฝั่งขวาก็จะมีค่าเท่ากันนะครับดังนั้นฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเวลาหมุนสุดจากล้อตรงจะมีค่าเท่ากันแต่ปัจจุบันนะครับ รถส่วนใหญ่นะครับผมคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังนะส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะครับโดยทั่วไปนะครับรถส่วนใหญ่นะครับที่เป็นรถเก๋งนะครับ การหมุนพวงมาลัยจะอยู่ที่ประมาณ1รอบครึ่งนะ นะครับก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆลองเช็คดูนะครับ รอบในการหมุนพวงมาลัยนะครับก็จะอยู่ราวๆ1รอบครึ่งนะครับ พี่ตั้ม1รอบครึ่งยังไงอ่ะเช็คยังไงครับอย่างนี้นะครับพวงมาลัยเราตั้งตรงนะครับเราดูตรงช่องว่างด้านบนพวงมาลัยนะครับ นะสมมติว่าตรงนี้ล้อตรงเราหมุนซ้ายปุ๊บนะครับช่องว่างที่อยู่ด้านบนของพวงมาลัยช่องว่างนะครับที่อยู่ในกรอบนะครับช่องว่างเยอะช่องว่างใหญ่นี่นะหมุนลงมาปุ๊บนะครับหมุนลงมาแล้วกลับขึ้นมาอยู่ที่เดิมปั๊บนี่คือ1รอบ ทีนี้พอรอบครึ่งใช่ไหมครับเราหมุน ซ้ายไปปุ๊บนะครับ ไอ้ตัวด้านบนเนี่ยไอ้ที่เป็นช่องว่างใหญ่เนี่ยก็จะลงมาอยู่ด้านล่าง อันนี้ก็คือครึ่งรอบดังนั้น จากล้อตรงหมุนไปทางซ้ายสุดนะครับเราก็จะหมุนประมาณ1รอบครึ่งนั่นเองครับ ทีนี้นะครับพอเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราหมุนซ้ายไปสุดก็คือรอบครึ่งเราหมุนขวาไปสุดก็คือรอบครึ่งเวลาเราคืนเราก็คืนรอบครึ่งครับ แต่บางทีงงสงสัย รอบครึ่งหมุนไปหมุนมาบางทีก็งงเราจะมีวิธีการนับยังไงไหมพี่ตั้มนะ อย่างนี้นะครับเราจะนับยังไงใช่ไหมครับอย่างนี้ครับลองนับอย่างนี้เลยนะครับ ช่องว่างใหญ่ๆนะครับช่องว่างใหญ่ๆปึ๊บนะครับ ช่องว่างใหญ่ๆนะครับด้านบนของพวงมาลัยนะครับ เราหมุนสมมติว่าเราหมุนไปซ้ายสุดปุ๊บนะครับ ช่องว่างอยู่ด้านล่างนะครับพอเราคืนมาปุ๊บนะครับ ด้านล่าง จากช่องใหญ่ๆจากด้านล่างก็มาอยู่ด้านบนปุ๊บ นับ1ครับนะครับแล้วก็หมุนมาครับหมุนมาปุ๊บนะครับช่องว่างนะครับก็เลื่อนออกมาปุ๊บมาอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็หมุนขึ้นมาปุ๊บกลับมาอยู่ด้านตรงปุ๊บ ด้านบนนะกลับมาอยู่ด้านบนปุ๊บพอตรงปุ๊บนะครับก็นับ2นั่นหมายความว่านะครับช่องว่างนะครับ ที่หมุนสุดตอนนี้อยู่ซ้ายมือสุดนะครับพอหมุนคืนกลับมาล้อตรงเนี่ย มันจะกลับมันจะผ่านด้านบนนะไอ้ช่องว่างใหญ่ๆเนี่ยของพวงมาลัยมันจะผ่านด้านบน2ครั้ง นะครับฝั่งขวาก็เหมือนกันนะครับเราหมุนขวาสุดนะครับพอเราคืนมาปุ๊บ ไอ้ชิ้นใหญ่ๆอยู่ด้านล่างนะครับพอมันวกกลับมาปุ๊บ อันนี้ก็นับ1นะครับแล้วก็หมุนมาอีกทีนึงปุ๊บจากมัน หมุนนะครับจากด้านบนลงมาด้านล่างปุ๊บนะครับแล้วพอจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนปุ๊บ กลับมาล้อตรง นับ2ครับ อันนี้ก็คือวิธีนับรอบในการคืนพวงมาลัยนะถ้าเพื่อนๆงงนะครับเพื่อนๆหมุนไปซ้ายสุดแล้วปุ๊บตึกตึกนะครับเราบิดไปซ้ายสุดปุ๊บตึกตึกแล้วนะครับมันไปไม่ได้มันไปต่อไม่ได้แล้วพอเราคืนเรานับยังไงดีนะครับพอดึงมาปุ๊บด้านบน ช่องว่างๆใหญ่ๆอยู่ด้านบนปุ๊บนับ1แล้วก็หมุนมาอีกทีหนึ่งปุ๊บช่องว่างนะครับกลับมาอยู่ที่เดิมด้านบนนับ2นี่คือเราคืนล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับนะครับก็เป็นวิธีในการคืนล้อตรงวิธีการนับรอบพวงมาลัยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะถ้าเพื่อนๆงงนะครับวิธีการนับรอบพวงมาลัยวิธีการ หมุนพวงมาลัยแล้วงงนะครับถอยหลังเข้าซองนะครับหันดูหันไปหันมาหมุนไปหมุนมางงนะครับเราจะเช็คยังไงว่าล้อเราตรงนะครับวิธีการนับรอบพวงมาลัยวิธีนี้ก็ใช้ได้นะถ้าเพื่อนๆชอบวิธีนี้ก็ลองนำไปใช้ได้ดูนะ ถ้าเพื่อนๆงงสงสัยอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับ แล้วก็แถมท้ายนะครับ เพื่อนๆนะครับมือใหม่หัดขับยังงงยังสงสัยอยู่นะครับว่า ซอยที่บ้านขับเป็นอย่างนี้ต้องขับเข้ายังไงรถที่บ้านคันใหญ่กะยังไง เรามีกลุ่ม Facebook ครับนะครับเพื่อนๆสามารถ จอยเข้ามาคุยเข้ามาแบ่งปันเข้ามาถามเข้ามาปรึกษาได้นะครับเราเพื่อนๆเราเข้ามากันหลายคนแล้วนะครับลองเข้ามาคุยลองมาปรึกษากันดูครับ ถ้าเรามีอะไรเราก็ช่วยกันครับลองคุยลองปรึกษากันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรยังไงนะ เพื่อนๆก็กดเข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับ ไม่เสียตังค์เลยนะฟรีครับเข้ามาคุยกันนะ อนาคตผมก็อาจจะมีจัดกิจกรรมแจกเสื้อนะครับอาจจะมีกิจกรรมแจกแผ่นสะท้อนแสงอะไรก็ว่าไปนะครับก็แล้วแต่นะเพื่อนๆก็ลองเข้ามา คุยมาปรึกษาถ้าเพื่อนๆงงสงสัยอะไรยังไงก็ลองเข้ามาคุยกันในกลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะถ้าเพื่อนๆจะเข้าก็อยู่ด้านล่างกดเข้าไปเลยนะครับแต่ว่ากดเข้าปุ๊บเดี๋ยวรอผม accept นะครับรอผมกดรับก่อนนะบางทีผมติดสอนนักเรียนอยู่นะครับผมยังไม่ได้กดรับก็อาจจะเป็นตอนค่ำๆนะอาจจะเป็นตอนค่ำๆดึกๆหน่อยผมกลับเข้ามาปุ๊บผมมาเช็คปุ๊บมีใครเข้ามาบ้างผมก็จะกดรับให้นะ ก็ลองเข้ามาทักมาทายกันเข้ามาเจอมาคุยกันในกลุ่ม Facebook แล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการคืนพวงมาลัยนะครับวิธีการคืนพวงมาลัยนะครับให้ดู ว่าเราคืนถูกต้องคืนล้อตรงมีวิธีการนับยังไงครับผมก็ได้มาแนะนำให้เพื่อนได้รู้ได้ทราบแล้วนะครับวิธีการ เช็คด้วยนะครับว่าพวงมาลัยเราหมุนกี่รอบ หมุนจากล้อตรงไปซ้ายสุดกี่รอบหมุนจากล้อตรงไปขวาสุดกี่รอบ ผมก็ได้นำมาให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการถามคำถามเพิ่มเติมหรืองงอะไรตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมเข้ามาตอบให้นะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ